พาไปส่งย่าพาไปส่งย่า ไปส่งไปส่งย่าไปส่งย่า ให้น้ำยาแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย ให้น้ำยาแล้วบัดนี้ ให้น้ำยาแล้ว <laughs> ไหนมันเปียกยายล้างเมื่อเช้านี่ เกิบพูนพูนจ้ะพูนพูน
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเฝ้าลูกอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าเดี๋ยวมาเราคือไง สิเล่นแต่เศร้าเนี่ย
มันเปียกอยู่ยายสิเออเปียกเปียก หลานตื่นตีสามยายกับล่างเฮียนตีสามละ มันย้ำเขามาเล่นมันเออเอาขึ้นไปนา ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
อ๋อมันยังบ่สูงเดี๋ยวมันปีนหนีไปไรลงหัน
ว่าไหลไหมไหลอยู่บ่ เออคือจิอยู่เนาะ ป่านมาหลานเพิ่นนั่น บ่ดื้อ
บ่ดื้อ
<laughs> บ่ดื้อเลยเห็นบ่ หลานบ่ดื้อเลยพี่น้อง แดดออกแล้ว
บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อนน้องพลอย เปิดไม่ได้เปิดไม่ได้ล็อกล็อกล็อก
ไปแล้ว <coughs> มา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 ดูนี่มาดูมาดู
อุ้ยไปเบิ่งกับแก่กับแก่
ไหนไหน
อุ้ยกับแก่กับแก่ไปเบิ่ง ไปเบิ่งกับแก่อยู่ในเฮียนน่ะไปเบิ่งเอาเลย
ทั้งผีทั้งกับแก่ <laughs> เออไม่ไปหรอกไม่ไป เออไหนไหนดูย่าย่าไปหาหมอแล้วย่ารีบมานะดูดูมาส่งมาส่งมาส่งตรงนี้มาส่งตรงนี้เอาส่งย่าตรงนี้อ่ะเอาเอาส่งย่าก่อนส่งย่าก่อน ย่ารีบไปรีบกลับมานะ ย่ารีบไปรีบกลับมานะย่านะ โอ้ย่ากลับมาแล้วลูกนั่น นั่นย่ากำลังจะกลับมา นั่นเดี๋ยวกลับมานะบ๊ายบาย อ่ะ โอเคย่าไปแป๊บเดียว โอ้ย่าไปแป๊บเดียวลูกอืมย่าไปแป๊บเดียวย่ากลับโอ้ติดยาแล้วบัดนี้โอ้ติดยาแล้ว คนติดยาแล้ว หืออะไรลูก โอ้ยหวีผมเหรอลูก โอ้มาให้น้องเพชรหน่อยหวีผมหนูไปเอาให้ให้พี่ให้น้องหน่อยไปหนูไปเอาให้น้องหน่อยให้ไปหนูไปยื่นเอาเถอะ อ่ะเอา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 เดี๋ยวเดี๋ยวเออเออโอ้ขาดีโอ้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 ยเอาขาเคลียร์มาได้อีเดียเอาก้มลงเอาบัดนี้ฉลาดบ่บัดนี้เอาก้มลง อ่ะก้มลงเอาเออนานอุ้ยเก่งเอาให้น้องโอเค เอาน้องทำไมโยนออกไปอีก โอ้ยน้องกับพ่อน้องเอาเนี่ยเออถึงไหมลูกถึงไหม ไม่เอาเอาลงมาอีกข้างล่างเอาลงมาข้างล่าง อ่ะ เอาตำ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  โอเค เฮ้ยใครมาลูก อ่ะสวัสดีให้หน่อยเวลา สวัสดีค่ะ หนูสวัสดีก่อนลูกสวัสดีคุณป้าก่อน
อันน้อยหล่นค่ะหล่น
อ่ะสวัสดีก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะก่อน เอ้า ไม่มีเลย เออเอาเอาขอบคุณก่อน เอาขอบคุณคุณป้าก่อนลูกขอบคุณค่ะก่อน
เปีย
อ๋อเปียกเปียกเปียกใครล่ะ อือขี้โพเปียก อือ หนูเพิ่งตื่นค่ะไหม
เปียกเปียกเปียก
อืม มามาเปียกเปียก ไหนไหนไหนเปียก
อ้าวเจอสร้างตลาด
เออพลอยใครทำ ใครทำนะ
เพราะว่าเจออยู่บ้านไหมยาย
จ๊ะ
เพราะว่าเจออยู่ห้วยเตย
นี่หวยเตย
บัวเพราะว่าเจอเมื่อบ้าน หนูกับหัวก็ไม่ตะวันบาท
เต้
จ้าหนูไปร้านระวัง
เอาเต้
ไม่ใช่มันบาทน้องยายโตไหม
เอาบ่
บ้านอยู่ซอยสอง
มาหมู่ไม่หวังมาหาไม่หนูอยู่มัน
จ้าระวังฉันล่ะ
เออมานี่ได้ได้บักฮงให้
หมู่บ้านอาทิตย์วันหนึ่งหนูก็ไปเก็บไข่
เต้
เขาหนูก็มาจากเยอรมัน
มาตะหนไปนี่
มันมันจะสิได้ที่เดียว ไม่สองเดือน
อืม ไปง่ายวะ
วันที่ยี่สิบเดือนหน้าเลยกลับบ้านจ้า
เต้ <laughs> เอ้ยไปไปมามา
จ้า
อัน มาเมื่อวานเดี๋ยวไปฉีดวัคซีนให้เขา
เจ้
จ้า วันนี้ก็สิได้ไปหาเที่ยวหาเล้าเขาละเพราะวันมันอยู่น้ำ คันคันเข้ามาสิมึงสิเมียมึงสิมางานไหนวางสิเนี่ย
ไม่ยายอยู่กับไผหั่น
อยู่กับหลาน อยู่กับหลานอยู่
มันก็หัวก็ออกไปบ้านบากหัวก็ไป
นี่
ไปเก็บไข่หัวก็ไปหามาม่าหัว
จะคือหุ่นดีแท้เนาะโอ้บ่อ้วน ดีให้
อ้วนอยู่
เฮียโตก็อยู่ดีสำบายตัว
มันสิยกเฮียนให้ลูกตัวมา
นี่ไอ้
ยกเฮียนอยู่อันตรงหน้า
ไอ้กล้วยที่ออกงั้น
บ่ก้อย
ไอ้กล้วย
จ้ะ กล้วยก็อยู่นี่เด้
ได้ใส่
อัน อยู่แถววัดกลางมันเฮ็ดงานอยู่
ไปงานนี่เถี่ย
การเฮ็ดงานเอ่อคลินิกเสริมความงาม
อ๋อบ่
อยู่อันหนองโคน
ที่
จ้ะ
อืม
เฮ้ยน่าอารมณ์ดีแท้
เจ้าได้ลูกเจ้าคนบ่
อันนี้อลิสา
นั่นแหละนะ
สิมาอยู่วันที่สิบนี่เฝ้าไปหายายอยู่
ที่
เออหนูย่างซุมื้อนี้ก็บ่เห็นเจ้าแต่หนูฮู้เห็นยายว่าเจ้าไปห้วยเตย อันว่ายายยายก็บ่เห็นอันหลานแฝดไปเตยอยู่เด้อ
อืม อืม
อายุห้วยไปห้วยเตย
ไปเขาบ่อน ไปอยู่ตั้งโดนเติมแล้วพอพอม้ากับแม่ม้าสิจังไหนมาเด้
เนี่ย
แม่นั่นก็ไปอยู่น้ำยายเฮ็ด ลาดเฮ็ดหยังอยู่เฮ็ดเหล้าเขาหัวตะแล้วเฮ็ดหยังสินะ
โอ้หนูแม่เพิ่นมาสิ แม่เพิ่นมาสิ
บ่ให้แม่อยู่กรุงเทพพุ่น
อืม ไงมันตัวไหนอะ
ไงวะ <laughs> ย่าเสียผ้าเขาเดี๋ยวใหญ่เนี่ยน้องเข้าก็ได้ใส่เบอร์นั่นวะ
จะให้เป็นไผแล้ววันนี้
เออรถฮะ
ให้เป็นไผแล้ววันนี้
โอ้เบิ่งอยู่ อ่ะลูกจ้าลุกขึ้นนะเออขึ้นเอาจูงมือน้องขึ้นหน่อยลูกจูงมือน้องขึ้นหน่อย น้องพี่พลอยเออจูงจูงอ่ะจูงจูงเปลี่ยนเปลี่ยน ยานตะเปลี่ยนย่างเดี่ยวคนนี้ อ่ะระวังระวังนะลูกเอ๊บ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 จุ๊บ
เมื่อวานก็ยังเห็นเจ้าไรจับปลาคอยอยู่
ปลาคอแม่ปลาลุ้นว่าสิเอามาให้แม่ยายหนูปน อันปัดไปเห็นมันบัดว้ายบ่หนีจากหันแล้วบัดนี้บ่ออกก็บ่ได้
อันผู้ใดคือบ่อยาก ไหน นะจับมือหน่อยไหมจับได้ไหม จับได้ไหม
จ้า
จับได้ไหม
จ้าไหนจับได้ไหมโอ้จ้า
จ้า
อืมจ้า อืม
อุ้ยเปียก
โอ้เปียกเปียกมื่นมื่น เออมื่นโอ้มื่นมื่นเออมื่นมื่นมื่นเปียกเปียกมื่นมื่นหนึ่งสองจึ้ม เออเออถอยไปมาถอยมาถอยมาลูก เออถอยถอยถอย
ไปแล้วป้าไปแล้ว
ถอย
ตามไปแล้ว
ป้าไปแล้วป้าไปแล้วสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อนจ้า เออรถรถรถ อืม อืม เออรถอะเหยียบเหยียบอะไรอะลูก อู้เหยียบอยู่เทิงฟ้าเหยียบใคร อู้เหยียบอ่อนเพราะมูเจ้าเว้าดูอืมเหยียบอ่อนสิลูกอ่ะ อืมเหยียบตามหัวแตกไหม เออหัวแตกแล้ว เออแล้วก็อยู่บนฟ้าเหรอ เออรถรถนี่รถชนใกล้จะเป็นเรียงเป็นล้าวเลยพี่น้อง เออรถชน เออรถเหยียบอืมรถชนรถเหยียบ โอ้ เออใกล้ เออใกล้สิเป็นเรียงเป็นล้าวแล้ว เฮ้ยแต่ละเรียงนี่ เออระวังเมินนะลูกเด้อ จ้าระวังเมินนี่น้องเพชรเด้อ จ้า ระวังเมิน อืม เออพี่พลอยปล่อยผมว่าพี่พลอย จ้าพี่พลอยยัง พี่พลอยยังไม่ล้างหน้า <laughs> เอ้า หนูไม่เหนื่อยหนูกำลังฝึกปอดตา หนูกำลังฝึกวิทยายุทธหนูอยู่ ถอยถอยถอย ถอย อะไรล่ะลูกเอาทิ้งนะลูกนะทิ้งนะ เดี๋ยวแล้ว น้องเพชรเอาทิ้งลูกเอาทิ้งเอาทิ้งเอาทิ้งลูกเอาทิ้งมาทิ้งมา ทิ้งมาอะไรเอ๊ะไม่เอา ไม่เอาไม่เอาลูกเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ นี่ ทิ้งเลย อืมเก่งเก่ง เออไหน เออ ไหน ไหน ระวังนะคะ โอเคโอเคคนหนึ่งถอยก่อนเออคนหนึ่งถอยก่อน หนูต้องอ่าหนูต้องดึง ดึงออกมาลูกดึงออกมา ดึงออกมาก่อน ดึงออกมาก่อน เออโนโนดึงออกมาก่อน ดึงออกมาก่อน อ่าดึงออกมาก่อนลูกดึงออกมาก่อนนะมาไป ไม่ไม่ดึงออกมาก่อน นี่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 มันจะชนเหล็กนี่ นี่มันจะชนเหล็กนี่ นี่นี่อื้ออื้ออื้อเออเออ เออเออ เออ เออ ดู ดูดิ นี่อะไรเนี่ย เออที่นี่คือรถ เขาบอกว่านี่คือรถ ฮะ ไหนไหน เออ เออเออเออ เออเออ อืมอ่านหนังสือสินี่อะไรเนี่ยกออะไรเนี่ยเนี่ยเนี่ยกออะไร กอเอ๋ยกอ อ่า เออ กอเอ๋ยกอไก่ อันนี้ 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 อันนี้งอนี่งองู เอององูใจกล้า อันนี้จอจานอะไรลูก จอจานอะไร เออจอจานใช้ดีชอชิงอะไรชอชิงชอชิงอะไร อ่านสิชอชิงอะไร เดาไปเด้อพี่น้องมึงใจเยอะนะคอยคอยกำลังเลี้ยงอยู่สิเออเอากอเอ๋ยกอ เออ จ้า อ่ากอไก่ อ่า อ่ากอไก่ อ่าขอไข่ใน ขอไข่ในเล้า เออขอไข่ในเล้าเอาขอขวดของ ของเรา พูดก่อนลูก เออขอขวดของเรา คอควาย เออคอควายอะไรลูกคอ เออคอควายเข้านา คอคนอะไรลูก คอคนขึง ฮะคอคนขึง
ป่า
เออคอคนขึงขัง
คุณยา
คออื้อหือแมง คอละคัง ไปกินจนได้
แมนแมนแมน
น้องเพชร
แมนแมน
น้องเพชรไป
ไปเไปเไป
เอาทิ้งลูก เอาทิ้งเอาทิ้งน้องเพชรไม่ต้องกินนะลูกนะ บักทัน เออเออแวะแวะบักทัน ไปไหน ไปไหนอะลูกหึ หึแมงไปไหนเมื่อกี้นี่
แมว
หึ ขาโอ้ขา ขาเป็นไร ไหนขาน้องเป็นไร ไหนไหนขาข่อยโอ้ยบ่เป็นขาข่อยยังมาหาบอกว่าขาข่อยเถอะ เออหาย หายได้เหรอ มันออกมาจากไหนเมื่อกี้นี่ออกมาจากไหน ออกออกข้างไหนลูก ขาข่อยพะนะ <laughs> บมน้องเพชร น้องเพชร ทำไมบอกว่าขาข่อยล่ะลูกไม่เอา <laughs> ขาข่อยก็ได้จ้าพี่น้องได้หมดทุกภาษาเด้อจ้า แล้วก็หอยอยู่เลาะนี่ละนี่หอยอยู่เลาะนี่ พับอยู่ในเมืองตรงนี้ ก็ไปอยู่ข้างในมันถึงพอดีอากาศข้างนอกมันเย็นอยู่ ใส่เสื้อแขนยาว เขียนอะไรอะลูกเขียนอะไร
กอไก่
อ๋อเขียนกอไก่แล้วฮอนกฮูก
กาโต กาโต
ฮอนกฮูกตาโต ก็เอ๋ยกอไก่เขาเรียนตั้งแต่เมื่อเช้านี่ค่ะตั้งแต่ตีสามผลน้องพลอยนี่ ก็เอ๋ยกอไก่ คอคนอะไรนะดอเด็กต้องนิ มนต่อเต่าหลัง น้ำน้ำต่อเต่าหลัง
เปียเปีย
ต่อเต่าอะไรนะ
เปียเปีย
จ้าจ้าจ้า เปียกนะ เอาผ้ามาเช็ดไป หนุนผ้าผ้าอยู่รถนะอาร์ตผมไปเอาผ้ามาเช็ดเร็ว ไปเอาผ้ามาเช็ดนะ อ่า ผ้ามาเช็ดนะคะ อ่ะดึงมาเลยค่ะดึงเลยค่ะ ดึงมาค่ะดึงมา ดึงผ้ามาเลยค่ะ อ่ะดึงลงมาได้ไหมฮึด ได้ไหมได้ไหม บอกบอกตาวให้แล้วบอกตาวให้
มันแห้งยังมันแห้งยังคืนนี้
แห้งแล้วค่ะ ตาเอาให้หน่อย คอยเช็ดให้พ่อเขาแล้วเลย
ยังไม่แห้งเลย
เอามาเช็ดตรงนี้หน่อยเดียว
มันผ้าเปียกมันก็ไม่แห้ง ผ้าแห้งเลย อืมใส่แล้วเมื่อคืนนี้
ได้อยู่เอาเช็ดเลย ได้เช็ดเลยลูกเช็ดเลย เช็ดตรงนั้นแหละอ่าเช็ด อ่าเช็ดนะคะ นี่ค่ะอ้าวเก่งไหมคะเอออย่าเช็ดปากค่ะไม่เอาไม่เอาเช็ดปากไม่ได้ no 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 ไม่เช็ดปากไม่ได้ เช็ดผ้า โอ้ย ลื่นคว่ำแต่เนาะเนาะ โอ้ยเนาะ มาลื่นคว่ำแต่เนาะ เนาะ มาลื่นคว่ำแต่เนาะเนาะ
มาเป็ด
เออแปลก
เปียเปียเปีย
ๆไม่มีหรอก
เปียเปีย
เออเปียกแล้วมันหายแล้ว หายแล้ว หายแล้วมันหายแล้ว
รถตาม ไปเร็วไปเร็วไปเร็วนก
เออไหนไหนไหนอ่ะลูก ไหน อ๋อนกเขาหนุนเขาเห็นนกเขา นกเขาโอ้เบิ้งเบิ้งเขาอยากออก โอ้กาบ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  กดตรงนี้ไงลูกนี่กดตรงนี้
โอ้ ไม่อยากเป็นอะไรกัน นี่หลังงานไปแค่ไปจะติด
อืม อะไรนี่ เออ
ปลาเป็ด
อ่ะเอาปลาเป็ดอ่ะปลาเป็ด ทำยังไงเอาเวลาเอาของ เวลาเอาของจากผู้ใหญ่ทำยังไง เวลาเอาของ
แจกแจกแจก
จ้า เขาเด็กอารมณ์ดีคุณตาไหมคุณตาขา
น้ำน้ำ
เอา เอา
ดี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 โอ้ยเจ็บ
โอ้ยเจ็บ ดีดีโอ้ โอ้ยดีดยายโอ้ใบยายไปเอาข้าวมาป้อนปะ ยายเอาข้าวมาป้อนก่อนนะหนูกินแล้วหนูจะได้นอน โอ้ยเบิ้งผูกแขนในข่อยพี่น้องโอ้ยเบิ้งเบิ้งเออเออ เออ เออปากแขนปูผูกแขนปูเอาสิ่งไม่ดีออกไปมีแต่สิ่งดีๆเข้ามา ผูกแขนมันดีไปผูกแขนให้น้อง เดี๋ยวยายไปเอาข้าว ยายไปเอาข้าวก่อนนะ เราไปกินข้างในดิ เราไปกินข้างในไหมลูกมันหนาว ไปไป โอ้ยายหนาวยายว่าได้ใส่เสื้อแขนยาว
เอา
เออเออยายหนาวไปไปเข้าไปในบ้าน เออยายหนาวยายหนาว เออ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  เออเออเออ โอ้ยนักแสดงช่องเกียรติข่อย
ไม่ กลัว
กลัว กลัว ไป กลัวไป ไปเข้าไปเข้าบ้านเข้าบ้านเร็ว เข้าบ้านเร็ว นั่นเหยียบน้ำเลยเช็ดตีนเด้อเหยียบน้ำเหรอ เช็ดตีนน้ำหลกเออ
หนาวเลยอยู่ข้างนอก
ข้างนอกมันหนาว เขามาส่งย่าเฉยๆ